ความเดิมท้ายของตอนที่แล้วเราพูดถึงท่านมัคคมานพบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม และมีสมาชิกร่วมอุดมการณ์ที่จะสร้างทางไปสู่สวรรค์ร่วมกัน สามสิบสาม คน รวมท่านมัคคมานพอีกหนึ่งคนเป็น สามสิบสี่ คนค่ะ คราวนี้เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาว พวกท่านมัคคมานพก็ได้ก่อกองไฟไว้ใกล้สถานที่ต่างๆ เพื่อให้คนพเนจร คนไร้บ้าน รวมถึงคนที่เดินทางผ่านไปผ่านมา ได้แวะพักและได้รับไออุ่นจากกองไฟค่ะ พอเข้าสู่ฤดูร้อน ท่านมัคคมานพและสหาย ก็ได้จัดหาตุ่มน้ำโอ่งน้ำสะอาด ตั้งเรียงรายเป็นระยะระยะ ให้ผู้คนที่สัญจรผ่านไปมา ได้แวะดื่มกัน ได้ล้างหน้าบ้าง ลูบตัวบ้าง เพิ่มความสดชื่น ให้มีเรี่ยวแรงในการเดินทางต่อไป และเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนก็ร่วมกันสร้างศาลาที่พักชั่วคราว พอให้ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาได้หยุดพัก ได้หลบแดดหลบฝน พร้อมทั้งดื่มน้ำสะอาดริมทาง มีการปลูกต้นหมากรากไม้รวมทั้งจัดสวนพอให้ลื่นลม ตรงไหนที่รกร้างก็ช่วยกันปรับถากถางสถานที่ให้น่าอยู่น่าพัก นอกจากนี้หากชาวบ้านผู้ใดเดือดร้อน ก็ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล อย่างเช่น บ้านใดเดือดร้อน เรื่องแหล่งน้ำเพาะปลูกทำการเกษตร ท่านมัคคมานพและสหายก็จะช่วยกันขุดสระขุดคูคลอง เพื่อให้ชาวบ้านมีแหล่งน้ำใช้ทำการเกษตร หากบ้านใดขาดตุ่มขาดโอ่งไว้กักเก็บน้ำฝนเพื่อบริโภคอุปโภคในครัวเรือน ท่านมัคคมานพและสหายก็จะช่วยกันจัดหาตุ่มหาโอ่งมาให้ชาวบ้าน ได้ลองน้ำฝนไว้ดื่มไว้ใช้ในบ้าน หากบ้านใดครัวใดขาดเมล็ดพันธุ์ผัก ขาดเมล็ดพันธุ์ข้าว ขาดเมล็ดพันธุ์ผลไม้ ท่านมัคคมานพและสหายก็จะจัดหามาให้ เพื่อให้ชาวบ้านสามารถเพาะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ เพื่อเลี้ยงชีพของตนและครอบครัวได้ จากนั้นเมื่อได้ผลผลิต ชาวบ้านก็จะแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ส่งต่อให้กับเพื่อนบ้านในหมู่บ้าน และยังแจกจ่ายไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงที่เป็นเครือญาติกัน พลอยได้รับผลประโยชน์ไปด้วย หากบ้านใดเรือนใดเกิดปัญหาบ้านผุบ้านพัง ท่านมัคคมานพและสหายก็จะช่วยพากันซ่อมแซมเอาแรงกายไปช่วยกันตามกำลังความสามารถให้ชาวบ้านในหมู่บ้านอยู่กันอย่างมีความสุข ด้วยเหตุนี้ท่านมัคคมานพและสหายจึงเป็นที่รักใคร่ของผู้คนในหมู่บ้านของตนและหมู่บ้านใกล้เคียงและยังเป็นที่รักยิ่งของคนเดินทางอีกด้วยนะคะ แต่ทว่าความดีของท่านมัคคมานพและสหายที่ได้บำเพ็ญนั้น กลับสร้างความไม่พอใจให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นอย่างมาก เนื่องจากผู้ใหญ่บ้านมองว่าตนไม่ได้รับผลประโยชน์แต่อย่างใดในการกระทำของท่านมัคคมานพและสหาย ผู้ใหญ่บ้านและครอบครัวคิดว่าท่านมัคคมานพและสหายควรที่จะเข้าป่าไปล่าสัตว์และนำเนื้อสัตว์มาให้ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านจะดีกว่า และผู้ใหญ่บ้านเกรงว่าลูกบ้านจะให้ความสนับสนุนท่านมัคคมานพและกลุ่มเพื่อนมาแทนตำแหน่งของตน จะทำให้ตนและครอบครัวเสียผลประโยชน์มากมายที่เคยมีมา ดังนั้นผู้ใหญ่บ้านจึงปรึกษาภรรยาและบุตร เพื่อจะให้ท่านมัคคมานพและสหายหยุดบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสาธารณะ ดังนั้นผู้ใหญ่บ้านจึงไปพูดกับท่านมัคคมานพและสหายให้หยุดทำการต่างๆ แล้วให้เข้าป่าล่าสัตว์ เพื่อนำเนื้อสัตว์มาให้ครอบครัวตน และนำเนื้อสัตว์มาแจกจ่ายให้ชาวบ้าน ท่านมัคคมานพและสหายเมื่อได้ฟังดังนั้นก็ไม่เห็นด้วย ไม่ว่าผู้ใหญ่บ้านและครอบครัวจะมาเกลี้ยกล่อมครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่เป็นผล ด้วยเหตุนี้ทำให้ผู้ใหญ่บ้านและครอบครัวโกรธแค้นเป็นอย่างมาก ภรรยาและบุตรของผู้ใหญ่บ้านก็พยายามยุแยงตะแคงลั่วว่าคำพูดของผู้ใหญ่บ้านนั้นไม่ได้รับความเชื่อถือ ดังนั้นผู้ใหญ่บ้านจึงโกรธและเกิดโทสะคับแค้นใจเป็นอย่างมาก วันหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านจึงเดินทางเข้าวังและกราบบังคมทูลความเท็จต่อพระราชาว่าท่านมัคคมานพเป็นหัวหน้าโจร มีลูกน้องบริวารอีก สามสิบสาม คน เป็นโจรปล้นฆ่า เข้ามาหลบซ่อนตัวในหมู่บ้านของตน สร้างความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสให้ตนและชาวบ้าน เมื่อพระราชาได้ฟังดังนั้นก็ส่งทหารเดินทางกลับไปพร้อมกับผู้ใหญ่บ้าน เพื่อไปปราบกลุ่มโจรทันที ผู้ใหญ่บ้านนำกองกำลังทหารจากพระราชาจับกุมท่านมฆมานพและสหายรวม สามสิบสี่ คนกลับมายังพระราชวังหวังให้ถูกประหารชีวิต เมื่อมาถึงพระราชวัง พระราชาก็ไม่ได้สอบสวนทวนความแต่อย่างใด สั่งให้ประหารชีวิตท่านมฆมานพและสหายรวม สามสิบสี่ คน เอาละค่ะ เรามาฟังเรื่องท่านมฆมานพกันต่อในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ